ฟุตบอลมาแล้วนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่สองนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับวันนี้หลังจากมวยวันอาทิตย์จบนะครับเรามาเจอกันกับในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์ฟุตบอลยูโรรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างทางอังกฤษกับทางสเปนนะครับค่ำคืนนี้เราจะได้ทราบเราจะได้รู้นะครับว่าใครจะคว้าแชมป์ยูโรปีนี้นะครับ พี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับท่านสามารถติดตามผมเมธาได้นะครับทั้งสี่ช่องทางช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยนะครับและฟุตบอลก็ดีผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับที่คอย support ป้อนข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยนะครับและฟุตบอลให้ผมเมธาได้วิเคราะห์ได้วิจารณ์ครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลยูโรรอบชิงชนะเลิศค่ำคืนนี้กันเลยนะครับฟุตบอลยูโรนะครับรอบชิงชนะเลิศค่ำคืนนี้นะครับแข่งกันที่ประเทศเยอรมันนะครับสนามนะครับโอลิมเปียสตาดิโอนครับของประเทศเยอรมันนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะครับเจอกับทางกระทิงดุสเปนนะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มแข่งในในช่วงเวลาตีสองนะครับของบ้านเรานะครับทางอังกฤษก็มีทางเกเรตเซาเกตคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางสเปนนั้นก็มีทางหลุยนะครับเดลาฟอนเต้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางอังกฤษนะครับมีชนะสองเสมอไปสามนะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับชนะฮอลแลนด์มานะครับ สองหนึ่ง นะครับส่วนด้านของทางสเปนครับผลงานดีนะครับชนะมาติดต่อกันมาห้านัดรวดล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะฝรั่งเศสมา สองหนึ่ง ฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเรทเปิดเสมอเสมอนะครับที่ทางนะครับ สเปนครับไปด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางนะครับทีมชาติอังกฤษในด้านของวันนี้ทางเกเรตเซาเกตนะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าจอแดนฟิกฟอร์ดยืนเฝ้าเสาให้ทางอังกฤษนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะบันทันเตอร์จอสโตนกับทางเจ้ามาร์คเกฮีนะครับรวมถึงทางไครวอลเกอร์ครับก็จะรับบทบาทเป็นสามนะครับกองหลังค่ำคืนนี้นะครับส่วนแดนกลางจะมาทางเจ้าบูกาโยซาก้านะครับดาวเตะสังกัดสโมสรอาร์เซนอลนะครับคู่กับทางเจ้าดีแคนไลท์ครับและทางเจ้าคอปปี้ไมนูนะครับและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้าคีแลนทิปเปียนะครับสังกัดสโมสรนิวคาสเซิลในอังกฤษนะครับวันนี้นะครับกองหน้านะครับตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าจูดเบลลิงแฮมนะครับทางจูดเบลลิงแฮมก็สังกัดสโมสรนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในประเทศสเปนครับรวมถึงทางเจ้าฟิลโฟเดนก็สังกัดสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในประเทศอังกฤษและวันนี้หน้าเป้าครับจะเป็นทางเฮอร์รี่เคนนะครับสังกัดสโมสรนะครับบาเยิร์นมิวนิกในประเทศเยอรมันนะครับดูจากการจัดทัพไปด้านของวันนี้อังกฤษถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับในด้านของวันนี้นะครับอ่ะ ต่อไปเลยไปดูความพร้อมครับของทางนะครับคู่ต่อสู้กันบ้าง ก็คือทางกระทิงดุสเปนนะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางสเปนในด้านของวันนี้นะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สาม สาม หน้า สาม ตัวอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอูไนซีมองยืนเฝ้าเสาให้ทางสเปนนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าไอเมริกลาปอสคู่กับทางเจ้ามาร์คกูเรยาจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าโรบินนะครับเลอนอมองนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าดานี่คาบาฮานะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางสเปนครับค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะเป็นเจ้าโรดี้ครับตัวที่ หนึ่ง ตัวที่สองครับเปรตี้ครับและตัวที่ สาม จะเป็นทางเจ้าฟาเบียนหลุยนะครับเป็น สาม แดนกลางของทางสเปนครับวันนี้นะครับส่วนทางกองหน้านะครับวันนี้สามประสานแดนหน้าจะเป็นทางเจ้านิโก้วิลเลียมครับตัวที่ สอง จะเป็นทางเจ้ารามินยามานรามินยามานก็นัดที่แล้วก็ปั่นไซโค้งนะครับสวยมากครับชนะฝรั่งเศสมา สองหนึ่ง และวันนี้ครับอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้าอันบาโรโมราต้านะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับถือว่าคู่ขี้สูสีครับราคา rate เปิดเสมอเสมอวัดใจกันไปเลยนะครับระหว่างทางอังกฤษกับทางสเปนนะครับมุมมองทัศนะของมวยหูเมธานี่ครับอังกฤษนะครับยิ่งเล่นนะครับยิ่งแกร่งนะครับกับการวางหมากในด้านของระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับวันนี้นี่อัดแดนกลางเยอะนะครับส่วนทางแดนกลางทางสเปนอย่างที่ผมบอกนะครับใช้ในด้านของระบบครับ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับใช้กลางสามนะครับวันนี้อังกฤษนะครับใช้กลางไม่ต่ำกว่า ห้า คนด้วยกันนะครับอังกฤษนี่อังกฤษนี่วันนี้ผมดูว่านะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะเบียดนะครับชนะทางสเปนไปได้และมีเปอร์เซ็นต์สูงครับจะจบลงในด้านของ เก้าสิบ นาทีครับในด้านของฟุตบอลคู่ที่ผมเมธายังรักยังชอบทางครับสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษปีนี้จะคว้าแชมป์ในด้านของฟุตบอลยูโรครับอ่ะวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ